ครับ สวัสดีครับ ที่นี่โรงเรียนเลิศหล้าถนนเกษตรนวมินทร์ตัดใหม่ครับ โครงการเนวาน่าเอ็ดเวิร์คครับ ผมมีทรัพย์สวยๆขายครับ โทรหาผมได้เลยครับ 0986474222 ครับ ติดต่อติดตามผมได้เลยทางเพจทาง YouTube ทาง Facebook ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ ที่นี่เนวาน่าเอ็ดเวิร์คครับ เกษตรนวมินทร์ติดโรงเรียนเลิศหล้าครับ ผมมีทรัพย์สวยๆอยู่ที่นี่ครับ โทรหาผมได้เลยครับ 0986474222 ครับ บรรยากาศน่าอยู่ครับโฮมออฟฟิศ4ชั้นครับ 0986474222 ครับ ติดต่อติดตามผมได้ในเพจ Facebook YouTube นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ ผมปฏิวัติกำจัดภัยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนเลิศหล้าเนอร์วาน่าเอ็ดเวิร์กนะครับ มาดูทรัพย์สวยๆครับ เป็นทาวน์โฮมนะครับ เป็นโฮมออฟฟิศสวยๆ4ชั้นครับ หลังที่เจ้านายผมเองฮะที่ป้าป๊าผมนะ4ไร่ที่ป่ากล้วยนี่ครับ นี่คือภาพ perspective นะครับ ภาพมุมสูงนะครับ ที่ดินแปลงนี้ขายโครงการเนอร์วาน่าตึก 1 คูหานะครับ ขายครับ4ชั้นตกแต่งอย่างดีครับ ติดต่อติดตามผมได้ทาง Facebook YouTube แล้วก็ Line แอดฝากติดต่อติดตามผมได้เลย 0986474222 ครับ ภาพพอสังเขปคร่าวๆนะครับ มุมสูงครับ ติดตามอีกต่อไปอีกคลิปหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ